ค่ะสำหรับอุทยานของเรานะคะ ก็มีรถรางบริการให้กับนักท่องเที่ยวอยู่ 3 จุดด้วยกันนะคะ ค่ะจุดแรกนะคะก็จะเป็นจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินค่ะ จุดที่2นะคะก็จะเป็น จุดชมทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ค่ะและจุดที่3นะคะก็จะอยู่ที่ลานหินงามค่ะ ค่ะสำหรับบริเวณป่าสองข้างทางนี้นะคะ ก็จะเป็นป่าดิบแล้งนะคะ ค่ะป่าดิบแล้งนะคะ จะมีใบเขียวตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็จะผลัดใบเป็นบางช่วงนะคะ ค่ะสำหรับข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเรียกว่าสามแยกตัววายค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะไปที่ลานหินงามนะคะ แต่ว่าเรายังจะไม่ไปนะคะ เราจะไปที่หน้าผาสุดแผ่นดินแล้วก็ทุ่งดอกกระเจียวก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ค่ะและตรงนี้นะคะก็จะเรียกว่าดอกกระเจียวอนุบาลนะคะ จะมีต้นเล็กแล้วก็ดอกเล็กนะคะ ค่ะแต่ถ้าเป็นดอกเหี่ยวๆสีน้ำตาลนะคะ จะเรียกว่าดอกกระเจียวสวหรือดอกกระเจียวสูงวัยนะคะ ค่ะสำหรับข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นทุ่งกระเจียวทุ่งที่2นะคะ ดอกกระเจียวตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นประมาณ 60% นะคะ ค่ะดอกกระเจียวนะคะ ในโลกของเรานะคะ มีอยู่ทั้งหมด 70 สายพันธุ์ค่ะ และในประเทศไทยนะคะ ก็มีอยู่ 34 สายพันธุ์ค่ะ และส่วนในอุทยานของเรานะคะ ก็มีอยู่ทั้งหมด 4 สายพันธุ์เท่านั้นนะคะ ก็จะมีกระเจียวดิน กระเจียวแดง กระเจียวขาว แล้วก็กระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองนะคะ
กำลังจะเดินไปที่ผาสุดแผ่นดินนะครับ ผาสุดแผ่นดินตัวนี้ก็คือ เป็นเขตระหว่างชัยภูมิ ลพบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
ไปเถอะไปดูกันหน่อยนะ โอ้นี่สวยๆไม่ขายให้เขาเลย ดูสิดูสิฉันน่าชม ช่วยพาฉันไป ไปเถอะไปดูกันหน่อยนะ ดูสิดูสิฉันน่าชม ช่วยพาฉันไปชัยภูมิ
ครับค่ำคืนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ทุ่งดอกกระเจียวนะครับที่อำเภอเทพสถิต เมื่อคืนนี้นอนที่อุทยานแห่งชาติ ไทรทองนะครับทุ่งบัวสวรรค์ แต่คืนนี้ จะเหลือสมาชิกอยู่แค่2คน 1ครอบครัวเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่า พี่ๆน้องๆก็มีภารกิจต้องเดินทางกลับก่อน ฉะนั้นคืนนี้ก็เลย นอนกันแค่2คน ครับ อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามตรงนี้เย็นสบายนะครับลมพัดเย็นสบาย ดูบรรยากาศแล้วมันจะเหมือนกับในฤดูหนาว นะครับลมพัด เย็นสบายถึงขนาดต้อง ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับใส่เสื้อแขนยาว ตอนเช้าๆได้สอบถามจากเจ้าหน้าที่ก็ พูดว่าตอนเช้าๆนี่จะมีหมอก ลงเยอะนะครับ คาดว่า เช้าวันพรุ่งนี้ก็คงจะได้ดูหมอกเช่นกันนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จนะครับกิจกรรม ภาคกลางคืนก็คงไม่มีอะไร ก็คงจะเป็นการพักผ่อน ที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับ วันนี้คงจะได้พักผ่อน แน่นอนนะครับ ชดเชยเมื่อคืนนี้6 ทุ่มตี 1กว่าจะได้นอนนะครับ เป็นการพบปะสังสรรค์ พี่เพื่อนน้องนะครับ ก็เลยหนักไปหน่อย คืนนี้ก็ถือโอกาส พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ ในเวลานี้ก็รับประทานอาหารเย็นเสร็จ สักประมาณทุ่มกว่าๆจะเข้า2 ทุ่ม หลังจากนี้ก็คงจะเข้านอนพักผ่อนนะครับ ค่อยพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ
ชีวิตเหมือนพิณกรีดสายเล่นไปตามลายไปตามสายเสียงเพลง คนนี้ใจนี้มือนี้ชีวิตเขามีแต่ดนตรีบรรเลง
พินคือเสียงคือสื่อที่ใสซื่อและยุติธรรม ประกอบเสียงร้องลำนำที่ขับลำมานานหลายปี คือเลือดเนื้อวิญญาณที่ขับขานคุณงามความดี ตราบชีวิตยังมี ชีวีไม่